ช่วง Approved by Dr. Smith สนับสนุนโดยแบรนด์ซุปไก่สกัด
ครับสำหรับช่วงนี้นะครับ Approved by Dr. Smith ช่วงที่ผมจะรวบรวมเอาคำถามข้อสงสัย หรือแม้แต่ forward mail ที่ทุกๆคนให้ความสนใจกันนะครับ มาวิเคราะห์ครับ และสรุปว่าเรื่องนั้นจริงหรือไม่จริง เชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้นะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องความเครียดนะครับ เพราะมีคุณผู้ชมส่งอีเมลมาหาผมเยอะแยะเลยครับ อย่างมีท่านหนึ่งนะครับ ถามมาว่า มีเพื่อนบอกว่าความเครียดมากๆ มีส่วนทำให้เราฉลาดน้อยลงจริงหรือไม่สำหรับเรื่องนี้ เป็นเรื่องจริง approve ครับ เนื่องจากการเพิ่มความเครียดโดยไม่จำเป็นนะครับ เช่นการนอนดึกไม่หลับไม่นอน ซึมเศร้าโกรธ โมโห วิตกกังวล เป็นการกระตุ้นทำให้เกิดฮอร์โมนคอร์ติซอลขึ้นครับ ซึ่งคอร์ติซอลเนี่ยนะครับมีฤทธิ์ทำให้ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันต่ำลง และลดศักยภาพในการเรียนรู้ สมาธิไม่ดีทำให้เรียนรู้ได้น้อยลงสำหรับปัญหาทุกอย่างนะครับสามารถแก้ไขได้ครับ โดยการเปลี่ยนไปทำกิจกรรมอื่นๆ เพื่อพักสมอง ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย ดูหนัง ฟังเพลง หรือแม้แต่การนอนหลับครับ และอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่พลาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของอาหารนั่นเองนะครับเราควรจะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ที่มีส่วนช่วยในการพัฒนาสมองและก็ลดความเครียดของเรานะครับอย่างกรณีของอาหารเสริมนะครับก็ต้องเลือกชนิดที่มีการวิจัยที่ชัดเจน และมีการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการว่ามีส่วนช่วยลดความเหนื่อยล้าของสมองและความเครียดครับหวังว่าทุกๆคนนะครับคงจะไม่ฉลาดน้อยลงจากความเครียดนะครับ ครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Dr.Smith นะครับในช่วงออนไลน์คลินิกครับแน่นอนนะครับในช่วงนี้เราเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับแต่วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากครอบครัววัตสันด้วยนะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้มาร่วมกิจกรรมกันรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมมอบความสุขเล็กๆน้อยๆให้น้องๆเช่นเคยอะค่ะ
ครับ ครับเห็นว่าพี่แพทนะครับแล้วก็คุณเหล่งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีคำถามนะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเด็กๆมาถามกับคุณหมอมะเหมี่ยวด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
มีคำถามอะไรบ้างครับเริ่มที่พี่แพทก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่โรคมือเท้าปากระบาดอยู่ แล้วมันจะหายไปแป๊บหนึ่งแต่ตอนนี้ก็มีอีกแล้วยังทราบว่ามันจะยังมีต่อไปเรื่อยๆหรือว่ามันเป็นยังไงกันแน่โรคเนี้ยค่ะ
เรื่องนี้นะครับในไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะก็มีการระบาดของโรคโรคหนึ่งที่เรียกว่ามือเท้าปากนะครับมีหลายๆท่านนะเจ็บป่วยกันไปนะครับตอนนี้ก็ยังกังวลอยู่เลยครับว่าโรคแบบนี้เนี่ยมันหายไปจากประเทศเราหรือยังแล้วมันมีโอกาสจะกลับมาอีกไหมครับ
ใช่ ใช่ คือจริงๆไม่หายก็คือมันมีโอกาสเป็นได้อีกอะค่ะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอมากในช่วงหน้าฝนน่ะค่ะ
ครับ อ้าวตอนนี้เลยนะครับ
ก็คือมันอาจจะกลับ มันอาจจะกลับมาได้อีกก็คืออย่างจะต้องเน้นการล้างมือทำความสะอาดก็คือถ้าเกิดเจอเด็กป่วยที่เป็นโรคก็คือควรจะแยกเลยอะค่ะก็คือควรให้หยุดโรงเรียนแยกห้องกันน่ะค่ะ
นะ ครับ ครับ อืม
แต่ว่าอาการที่ต้องระวังก็คือถ้ามีไข้สูงมากหรือว่ามีซึมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องรีบพาไปพบแพทย์
ครับ ยังไม่หายไปไหนนะครับมีโอกาสกลับมาระบาดใหม่ด้วยนะครับใน
อืมค่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้าฝนแบบนี้
แต่
ครับ
ค่ะ
ครับพี่เล็งนะครับ
มีคำถามอีกคำถามหนึ่งอะนะคะก็พอดีหน้าฝนเหมือนกันอยากรู้ว่าเด็กเล็กๆเนี่ยควรจะต้องดูแลยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ คือหน้าฝนเนี่ยจะเป็นช่วงที่จะมีโรค ที่เกิดได้บ่อยเยอะอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดหรือว่าโรคอุจจาระร่วงอะค่ะก็คือจะพบได้ในช่วงหน้าฝนเพราะว่าคือเด็กอย่างที่รู้กันก็คือก็หยิบอะไรได้ก็เข้าปากอะไรเงี้ยค่ะก็คือ
อืม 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 อืมค่ะ
ครับ
เรื่องการล้างมือเนี่ยสำคัญที่สุด
ครับ
ก็คือสามารถป้องกันได้หลายโรคอย่างเช่นเชื้อหวัดเวลาเราไอจามปิดปากแล้วก็ล้างมือทุกครั้งอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับแน่นอนว่าฝนก็นำมาซึ่งความชื้น
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
นะครับพอเกิดความชื้นเชื้อโรคก็พัฒนาเติบโตได้อย่างรวดเร็วโรคติดต่อต่างๆเจอได้เยอะแยะเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เป็นคำถามที่ดีนะครับคุณเหล่งเพราะว่า
ค่ะก็พอดีฝนตกด้วยค่ะ
ในฤดูฝนแบบนี้เนี่ยก็มักจะเจอโรคติดต่ออะไรหลายๆอย่างเลยแล้วก็เจ็บป่วยอะไรก็รีบไปพบแพทย์หรือว่าถ้าป่วยหนักหยุดเรียนก่อนเลยนะครับไม่งั้นเราติดกันทั้งโรงเรียนแน่ๆเลยนะครับแน่นอนว่ามีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยล่ะครับส่งมาโดยตรงเลยครับจาก
ค่ะ ใช่
Twitter นะครับลูกสาวอายุ9ขวบเองแต่ว่าป่วยเป็นไมเกรนปวดศีรษะตลอดเลยเราจะมีวิธีการรักษาอย่างไรและจะทราบได้ไงว่าเป็นไมเกรนจริงๆหรือเปล่าครับ
ต้องดูก่อนว่าที่เด็กอาการปวดหัวที่เป็นมากเนี่ยคือเป็นจากไมเกรนจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีโรคที่อันตราย
ครับ
อยู่จริงๆใช่ที่เราอาจจะวินิจฉัยว่าเอ๊ะเป็นไมเกรนจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าในเรื่องของไมเกรนเนี่ยก็คือเป็นได้เหมือนผู้ใหญ่แต่ว่า
อ๋อแอบซ่อนอยู่นะครับ ครับอ๋อเด็กๆนี่ก็เป็นปวดศีรษะไมเกรนอย่างนี้ได้เหมือนกัน
มีได้ค่ะแต่ว่าก็คือต้องมั่นใจว่ามันเป็นไมเกรนจริงๆไม่ได้มีเป็นเรื่องของเนื้องอกในสมองหรืออะไรเพราะฉะนั้น
ไม่ได้มีโรคอะไรร้ายแรงซ่อนอยู่
ค่ะก็คือจะแนะนำว่าถ้าเกิดเด็กที่มีอาการปวดศีรษะ
ครับ
แล้วก็คืออาการเนี่ยปวดเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
หรือว่ามีอาการอ่อนแรงมีตาพร่า
ครับ
ก็คือควรจะรีบไปพบแพทย์มากกว่าที่จะรักษาเองนะคะ
ครับ โอ้โหวันนี้ความรู้เต็มเปี่ยมเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับการดูแลของเด็กเล็กๆนั่นเองครับวันนี้ขอขอบคุณคุณหมอมะเหมี่ยวมากๆเลยนะครับรวมถึงคุณหมอทั้ง3ท่านด้วยนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้นะครับและที่สำคัญขอบคุณครอบครัววัตสันด้วยนะครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
มากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ครับนอกจากนี้นะครับรายการ Dr.Smith ของเราครับยังมีสาระความรู้ดีๆนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมให้ร่วมสนุกกันนะครับนี่เลยครับรายการของเรานะครับจะแจกหนังสือถ้ารู้ไม่ป่วยง่ายไม่ตายเร็วผมอ่านดูแล้วนะครับมีสาระความรู้ดีๆเรื่องสุขภาพเยอะแยะมากมายรับรองว่าอ่านแล้วเข้าใจง่ายแน่นอนครับวิธีแจกง่ายๆเลยนะครับใครที่กดไลค์ที่แฟนเพจของ www.facebook.com/drsmithtv นะครับเราจะสุ่มผู้โชคดีนะครับสัปดาห์ละ3ท่านแจกให้รับไปเลยฟรีๆเลยครับและที่สำคัญที่สุดนะครับต้องขอขอบคุณบ้านนนทภูมิจังหวัดนนทบุรีนะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับให้พวกเราทั้งหมดมาทำกิจกรรมดีๆกันในวันนี้ครับอย่าลืมนะครับติดตามข้อมูลสาระความรู้ดีๆเรื่องสุขภาพแบบนี้ได้ใหม่ในบรรยากาศสบายๆไม่เครียดเลยนะครับกับรายการ Dr.Smith ครับอย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์เกือบๆ 5 โมงเย็นคุณมีนัดกับ Dr.Smith ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ